สวัสดีครับ พบกับช่องสารพัดสารพันกันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับสำหรับรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่จะลงแข่งขันในรอบคัดเลือกกีฬาโอลิมปิกระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้จำนวน สิบสี่ คนนะครับ ลงในเว็บไซต์ valleyballworld เรียบร้อยแล้วนะครับ จะไม่มีสิริมามานกิจ เซตเตอร์ก็จะเหลือสองคนก็คือนุสลาต้อมคำกับพรพันธ์เกิดปราด ก็คงเป็นการวางแผนของทีมงานสตาฟโค้ชเอาไว้แล้ว แล้วก็เป็นไปตามคาดการณ์ที่มีการคาดการณ์กันไว้ล่วงหน้านะครับสำหรับนุสลาก็คงมีความเก๋า มีประสบการณ์เป็นพี่ใหญ่นะครับ ก็คงจะสามารถสร้างความมั่นใจให้กับทีมได้เยอะเลยนะครับสำหรับพรพันธ์นั้นนะครับ เว็บไซต์ Sport Brief ก็มอบตำแหน่ง Best Setter ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ช่วยการันตีฝีมือของเธอไว้ให้แล้วนะครับ นักตบสาวไทยเรายังเหลืออีก สองทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆในปีนี้ก็คือ เอเชียนเกมที่หางโจว แล้วก็ Indoor Martial Arts Game นะครับ ยังไงซะไม่แน่สิริมาอาจจะได้เป็นเซตเตอร์ในอีก สองทัวร์นาเมนต์ที่เหลือก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไป ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลก่อนแข่งวันนี้ หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ อย่าลืมติดตามกันครับ เอาละครับ ก่อนทำคลิป ผมก็ได้มีโอกาสไปลาดตระเวนในโลกโซเชียลมานะครับ ก็ได้เห็นได้อ่านคอมเมนต์การแสดงความเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเยอรมันอยู่หลายความเห็นเลยนะครับ ก็เลยอยากจะแชร์ถึงมุมมองของแฟนวอลเลย์บอลชาวเยอรมันที่มีต่อราชินีแห่งเอเชีย ก็ถือว่าเป็นการแชร์มุมมองโดยภาพรวมเอามาเล่าสู่กันฟัง หลายๆความเห็นนี่ยาวมากเลยนะครับ พูดเจาะลึกแนวคิดการเล่นของทีมสาวเยอรมันแล้วก็สาวไทยของเรา พูดถึงจุดเด่นจุดด้อยของทั้งสองทีม แล้วก็บอกถึงวิธีการแท็กติกการเล่นต่างๆ โดยบางความเห็นก็มีการลงลึกถึงบอกให้ระวังถึงบอลเร็วของทัดดาวและหัตถยา มุมมองโดยภาพรวมของแฟนวอลเลย์บอลสาวเยอรมันเนี่ยนะครับ ความคิดเห็นเกินครึ่งเลยนะครับ มีความกังวลเมื่อต้องเจอกับทีมไทย และก็ไม่มั่นใจว่าจะชนะทีมไทยได้แบบง่ายๆ สถานการณ์แตกต่างจากที่เคยเจอกันตอนเนชั่นลีกที่ผ่านมา เนื่องจากเยอรมันมีนักกีฬาที่เป็นตัวหลักบาดเจ็บ สาวไทยเราเป็นทีมที่เล่นด้วยยาก แม้ว่าจะตัวเล็กกว่า แต่ก็มีความคล่องตัว มีบอลเร็วที่น่ากลัว แต่ยังไงแฟนวอลเลย์บอลชาวเยอรมันก็เชียร์ให้ทีมเขาเอาชนะสาวไทยให้ได้ สำหรับภาพรวมโดยสรุปแล้วนะครับของแฟนวอลเลย์บอลเยอรมันเนี่ยเขาก็มองว่าแมตช์ที่จะเจอกับไทยเราเนี่ยเป็นแมตช์แรก ทั้งสองทีมก็ต้องใส่กันเต็มที่เพื่อหวังชัยชนะ แล้วแฟนๆวอลเลย์บอลเยอรมันก็ยังกังวลมากเมื่อต้องเจอกับราชินีแห่งเอเชียของเรา ก็กลัวฤทธิเดชของสาวไทยเรา ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ต้องต่อสู้กันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชคู่คี่สูสี แล้วก็ดูสนุกแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพรวมมุมมองของแฟนวอลเลย์บอลเยอรมันที่มีต่อนักตบสาวไทยของเรา ที่จะพบกับทีมนักตบสาวเยอรมันในวันนี้ ก็ถือเป็นสีสันในโลกโซเชียลก่อนการแข่งขันนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ พวกเราก็ต้องไม่ลืมกันว่าสถิติในเกมกีฬามักจะถูกทำลายได้เสมอ ใช่ไหมครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิป หากมีคำพูดใดผิดพลาดไปก็กราบขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพัน และช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ พรุ่งนี้ สิบหก กันยายนทุ่มครึ่งนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจเป็นแรงเชียร์ให้กับราชินีแห่งเอเชีย เพื่อเอาชนะสาวเยอรมันให้ได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ หากมีคำพูดใดผิดพลาดไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ครับ